อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลมาจากร้านรถดีเดย์อีกแล้ววันนี้เซลมาจะมาเสนอเจ้ามิตซูบิชิไททัน4 ประตูนะครับ ปี 2017 ตัวท็อปเกียร์ออโต้ใครที่กำลังถามหาเจ้าไททันทำไม ไม่มีไททันเข้ามาเลยอ่ะเราก็จัดหาเข้ามาให้นะคะคันนี้จะมีความกว้างในตัวนะคะ ห้องโดยสารจะกว้างมากกว่าพวกเจ้าโตโยต้าพวกเจ้า D-Max นะคะตอบโจทย์รถใช้งานนะคะ ที่แบบว่าใช้ขนของก็ได้นะคะ ใช้พาครอบครัวไปเที่ยวก็ได้ต้องคันนี้เลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายและประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ กับเจ้ามิตซูบิชิปี 2017 นะคะ เครื่อง 2.4 นะคะ ตัวท็อปนะคะ ไฟหน้านะเป็นไฟหน้า โปรเจคเตอร์นะคะ เป็นไฟลูกแก้วนะ สังเกตง่ายๆเลยดวงไฟจะกลมๆเหมือนลูกแก้วจะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษนั่นคือไฟโปรเจคเตอร์นั่นเองนะคะ สีนะคะเป็นสี ขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คล้ายๆขาว super white นั่นเองนะคะ กระจังหน้าจะเป็นคล้ายๆโครเมียมตัดกับ piano black นะ เป็นโครเมียมดำสวยๆเท่ๆนะคะ คมๆตัดกับสีขาวได้อย่างโดดเด่นเลยนะคะ มาพร้อมกับ ไฟตัดหมอกนะคะ มีให้เรียบร้อยเลยนะคะ กระจังหน้า ช่องอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนทั้งด้านบนและด้านล่าง ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะ ขอบเดิมๆชิดๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม แล้วก็ซุ้มล้อสไตล์สปอร์ตแบบนี้นะคะ โดดเด่นเลยคล้ายๆรถ ที่นั่ง คล้ายๆรถ7ที่นั่งเลยนะคะ คล้ายๆปาเจโร่จะหน้าเดียวกับปาเจโร่เหมือนได้ปาเจโร่ใน4ประตูนั่นเองนะคะล้อนะคะเป็นแม็กอลอยเดิมๆจากโรงงานจากมิตซูบิชิเลยนะคะยางเป็นยาง ยางยี่ห้อดีๆนั่นแหละ ดูเลอร์ ยางดูเลอร์นั่นเองนะคะขอบหนาๆนุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ จะมีบอกอยู่นะคะ ยางเป็นยางปีใหม่นั่นเองนะคะ มีรายละเอียดบอกครบหมดเลยนะคะ รายละเอียดทุกอย่างนะคะ ขอบ17นะคะ ขอบ17นั่นเองนะคะ เป็นยางแก้มหนานั่นเองนะคะ ด้านข้างนะคะเป็น <laughs> มากับไฟเลี้ยวที่มีโครเมียมแบบนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง กระจกปรับพับข้างไฟฟ้านะคะ สีเดิมๆมีกันชนให้นะคะ แล้วก็ด้านข้าง มีกันสาดให้เรียบร้อยเท่าทีอันนี้จะเป็นกันสาดนะคะ กันน้ำเข้ากระจกนั่นเองนะคะรถสภาพเดิมมาก มือจับก็เป็นโครเมียมชิดล็อกโครเมียมแบบนี้กุญแจนะคะ มีให้ถึง2ดอกเลยทีเดียว นะคะกุญแจมือแพงมาก เปิดได้เลยนะคะกดล็อกได้นะคะ กระจกนะคะ เราติดฟิล์มให้เป็นอย่างดีนะคะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อย เป็นตัวสูงนะคะ บันไดข้างก็มีให้ครบๆนะคะ นี่ โลโก้ไททันพลัสยังอยู่นะคะ มองเห็นไหมเอ่ย ไฟท้ายเป็นไฟท้ายโปรเจคเตอร์สวยๆเลย แพงมากนะไฟคู่นี้นะคะ มีกันชนให้เรียบร้อย แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3มือจับเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ สวยๆเลย ในรุ่นมีเวทนะคะคลีนดีเซลนั่นเอง มีรุ่นชื่อรุ่นของเขามีเวทคลีนดีเซลนะคะ ยังอยู่ครบๆนะคะ แล้วก็กระบะหลังนะคะแม็กไลเนอร์เดิมๆจากศูนย์นะคะแม็กไลเนอร์มิตซูบิชิมอเตอร์จากศูนย์เลยนะคะ สภาพเดิมมาก รถเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ คัดมาเพื่อคุณเลยทีเดียว เส้นตรงนี้ก็จะเป็นเส้นตัดหมอกนะคะ เส้นเขาเรียกว่าอะไรนะ เส้นตัวไร้ฝ้าที่ทำมาจากอะไรนะทองแดงก็ระวังมือช็อตนิดหนึ่งเวลากดปุ่มตรงนี้อย่าเอามือไปโดนนะคะ ระวังโดนช็อตแล้วกัน ตัวไล่ฝ้าตัวไล่ฝ้า แล้วมาดูในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ กว้างขวางมาก จัดให้ตามคำขอนะคะ ห้องโดยสารกว้างสบายระบบเป็นระบบ push start นี่เวลาสตาร์ทเราก็เหยียบเบรก เหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ท นี่ เหยียบเบรกก่อนนะจ๊ะ ห้องโดยสารกว้างมาก มืดไหมจ๊ะพี่ต้นจ๊ะ ไฟห้องโดยสารมีทั้งข้างหน้าและด้านตรงกลางนะคะ
Dating back over 6th century
มี push start นะคะ push start อยู่ตรงนี้ เวลาเราจะสตาร์ทต้องเหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทนะคะ เครื่องก็จะทำงานทันที โอ้โห ข้างในคอนโซลหน้าสวยมากเลย
Winners of these competitions
แอร์แรงมาก
trophies
เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ นี่เกียร์ออโต้3 step
You're using the opportunity
เครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 ตกแต่งตัดกับโครเมียมกับคุมโทนได้อย่างสวยงามเลย two-tone เลยนะคะเนี่ย
Favorite team. Any boat racing event
แอร์อัตโนมัติ
is
แอร์ออโต้ด้วยนะคะ
a memorable one.
ปรับเสียงลดเพิ่มเสียงลดเสียงได้ มีบลูทูธเชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะ ครบคันเลยทีเดียว ขับดีมากคันนี้ไมล์แค่ 19,000 โลเท่านั้นเองนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังอย่างดีนะคะ ตกแต่ง two-tone อีกแล้วนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้า พวงมาลัยฟังก์ชันสองข้างเลยทีเดียวนะคะ ใช้งานได้ มีตัว cancel นะมีตัวปรับต่างๆนะคะ แล้วก็ตัวเพิ่มเสียงลดเสียง ลองกดดูได้ จะเพิ่มเสียงลดเสียงนี่นะจะย้าย ได้หมด จะกดเพิ่มเสียงลดเสียงนี่ก็ได้ จะกดสาวได้หมด เนี่ยซาววิทยุ ได้หมดเลย ใช้งานสะดวกสบายแอร์แบ็กคู่หน้า ในส่วนของ ฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารนะคะ เบาะก็เป็นเบาะหนังด้วยกว้างขวางเนี่ยรองรับสรีระได้เป็นอย่างดีเป็นเบาะดำด้ายขาวนั่นเองนะคะ แอร์ออโต้ นะคะ ช่องเก็บของมีอยู่ชั้นล่างหนึ่งชั้นนะคะแล้วก็กระจกปรับพับข้างไฟฟ้า ไฟหน้าเปิดให้โชว์ให้ดูละ นี่กระจกปรับพับข้างไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีตัวปรับตรงนี้อีก นี่ ไง ใช้งานสะดวกสบาย ก็ปรับได้นะคะนี่ตามใจชอบ มีไฟผ่าหมากให้เรียบร้อย โชว์ไฟผ่าหมากไปด้วยในตัว นี่กว้างมากเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหน้าเครื่องกันบ้าง ไปกันเลย นะคะโอ้โหคันนี้นุ่มมากเลยพี่ต้น ข้างในแทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องกันเลยนะคะห้องโดยสารกว้างขวางมาก เดี๋ยวมาลองไปนั่งในห้องโดยสารก็ได้ นะคะ ลองไปนั่งในห้องโดยสาร นี่ตอบรับสรีระได้ดีนะคะกว้างมากนะคะช่องเข่ายังเหลือๆเลยนะคะถือว่าเป็นห้องโดยสารที่กว้างที่สุดในบรรดารถ4ประตูเลยก็ว่าได้นะคะลูกค้าถามหากันมาเยอะมากเพราะว่าคันนี้เอาลูกเล็กเด็กแดงไปได้เยอะเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่เป็นครอบครัวใหญ่นี่เหมาะมากนะตรงกลางนะคะมีที่วางแก้วน้ำมีที่วางขนมได้ใช้สอยได้นะคะ นี่ นั่งอัดกันได้เต็มที่4คนเลยแหละถ้าแน่นๆจริงๆนะ สบายๆ นะคะ ข้างหลังนะคะก็จะมีที่เก็บอะไรอยู่นะคะ เก็บอะไร เดี๋ยวดึงให้ดูเวลาจะเปิดดูต้องเปิดนี่นี่ เอา อึ๊บเอาทำไมกดไม่ได้ นี่อ่ะได้ละโอเคก็จะมีพวกอะไหล่แม่แรงอุปกรณ์การเปลี่ยนล้อต่างๆมีอยู่ตรงนี้นะคะ อุปกรณ์การเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนี่เลยอันนี้คือที่เปลี่ยนยาง เห็นไหมคะ แล้วแกะให้ดูกันแบบชัดเจนไปเลย แบบนี้นั่นเอง เดี๋ยวไปดูในส่วนของหน้าเครื่องกันบ้างแต่ว่าพวกน็อตพวกอะไรยังเดิมหมดเลยนะเดิมสนิทเลยนะเนี่ย เห็นไหมโครงสร้างเดิมหมด โฟมจากป้ายแดงยังติดอยู่นะจ๊ะอันนี้โฟมจากป้ายแดง อันนี้เราเปิดให้ดูถึงไส้ถึงพุงกันเลยทีเดียว แอร์เย็นนะคะเวลานั่งรถดีเดย์แล้วชื่นใจทุกคันเลยเวลา test รถเนี่ย นะคะ เราขายของกันแบบจริงใจโปร่งใสแน่นอนไม่ต้องกลัวนะคะ เราเป็นคนชอบพูดตรงๆ มีไฟผ่าหมากให้เรียบร้อยมี ไฟตัดหมอก ปึ๊บ นี่อันนี้ฝากระโปรงจะเบาหน่อย เนี่ยพวกที่ปิดรูเนี่ยเดิมหมดเลยนะคะยางปิดรูก็ยังอยู่เดิมๆหมดเลย ซีลเดิมหมดนะคะ นี่ซีลนี่ของเดิมหมด ของเดิมแผ่นกันความร้อนก็เดิมหมดนะคะ เบ็ดเราเปลี่ยนให้ใหม่นะแล้วก็โครงสร้างเดิมๆรอยอาร์ครอยแต้มเดิมๆน็อตเดิมไม่มีรอยขยับเลยเห็นไหมคุณผู้ชม เนี่ยเห็นไหมจ๊ะ น็อตไม่มีรอยไขเลยเดิมจริงๆกริบมาก ไฟสวยมาก ไฟส่องสว่างชัดเจนเลยไฟส่องสว่างได้ไกลเลยทีเดียว ยิ่งไปทางมืดๆเนี่ยตอบโจทย์มากนะคะโอ้โห คันนี้มีระบบ เบรก ABS ล็อกล้อกันลื่นถึง4ล้อ น้ำมันเบรกแล้วก็ไส้กรองต่างๆใสสะอาดนะคะ เดี๋ยวเปิดไส้กรองให้ดู ไส้กรองนี่ใสสะอาดมากไส้กรอง แกะมาให้ดูสะอาดยันไส้กรองเลยนะคะ อันนี้คือที่กรองความสะอาดเข้าไปในรถ นะคะแล้วก็เวลาล้างอย่าให้มันโดนน้ำเราแค่เอามาเคาะๆ แค่นี้หรือว่าเอาที่เป่าลมมาเป่าให้มันสะอาดแค่นั้นก็กรองอากาศเข้าไปสะอาด เราก็จะได้กรองอากาศสะอาดๆเข้าไปในรถนั่นเองนะคะ ขอให้มันลงล็อก ลงล็อก แค่นี้เองง่ายๆวันหยุดก็ดูแลรถกันไป ลงล็อก เดี๋ยวนะ แกะแล้วเข้าไม่ได้อีกมั้ง <laughs> โอเค ค่อยว่ากัน แกะเอาเข้าไม่ได้อีก ได้แล้ว <laughs> โอเคโครงสร้างเดิมๆนะคะ นี่มันตัดรอบของมันเองนะคะเครื่องก็จะเบาลงเครื่องยนต์ DID Common Rail ประหยัดน้ำมัน นี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ 2,400 ซีซีนั่นเอง นะคะ น็อตเดิมสายเดิมหมดไม่มีรอยชำรุดไม่มีรอยเสียหายคลิปจริงๆใหม่จริงๆมืดไหมจ๊ะ ไม่มืดโอ้โหกล้องปรับให้สว่างด้วย <laughs> นะคะก็อย่างที่บอกละค่ะเราก็ขายตรงไปตรงมาเราบอกให้เห็นแบบชัดเจนแบบนี้เลยอยากได้รถดีๆไว้ใช้งานกันยาวๆ ก็ มองเราไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกก็ได้นะคะ สีเดิมๆไม่มีรอยโป๊บ เนียนกริบเดิมๆสนิทหมดเลยนะคะ ถ้าใครสนใจรถสวยๆ คันนี้ก็โทรมาได้ที่เบอร์ 080-403-9998 นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งกับเบอร์เซลมาเบอร์ 080-403-9998 นะคะ เซลมามีโปรช่วยดาวน์สูงสุดถึง 30,000 บาท คันนี้ขายถูกกว่าป้ายแดงประมาณ 400,000 บาท ถ้ามือหนึ่งก็เกือบล้านนะถ้าเป็นพวกเกียร์ออโต้ตัวสูงตัวท็อปเนี่ยเกือบล้าน ยิ่งเป็น D-Max ตัวท็อปเนี่ยล้านกว่า แล้วเป็นเกียร์ออโต้ด้วย4ประตูด้วยนะ คุณต้องมีงบล้านกว่าแน่นอนนะคะ ก็ขอฝากไว้นะคะ ภาษีพรบค่าจัดค่าดำเนินการต่างๆ อะไรที่จุกจิกเราเคลียร์ทางให้คุณหมดละ ขอแค่คุณมีใจมาก็พอนะคะ มีอาชีพเครดิตไม่ติดอะไรนะคะ เราช่วยทุกคันดันทุกเคส แล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ส่งรถฟรีทั่วไทยมีหมดเลยนะคะ มี warranty หลังการขายอีกด้วยนะคะ ใช้รถดีเดย์อุ่นใจแน่นอน ถ้าสนใจก็อย่าลืมโทรกันเข้ามานะคะ เรามีโปรพิเศษมากมาย ยิ่งคุณมีดาวน์ มันก็ยิ่งลดยอดจัดลงไปก็ยิ่งผ่อนถูกลงนะคะ ก็อย่าลืมวางแผนดีๆก่อนออกรถนะคะ จะได้ไม่เสียเครดิต เวลาเครดิตดี จะไปซื้อบ้านซื้อรถทีนี้ก็ได้ดอกเบี้ยถูก นะคะ ก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีกนะคะ มีผลทุกอย่างเลยนะคะ ก็ขอฝากไว้นะคะ เป็นอีกเคล็ดลับดีๆ เป็นอีกเกร็ดความรู้ดีๆที่เรามาบอกกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ